กระตุกกระตุกโอ้ย กระตุกอืม เอ่ม ให้กระตุกอย่าง อุ๊บโอ้ย ก็สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้อยู่ช่องการ์ตูนเกมเมอร์นะคะ ยาฮูกระตุกมากเลยมันก็จะกระตุกนิดนึงนะคะวันนี้นะคะก็มาเล่นเกม Roblox นั่นเองนะคะเป็น part ที่สองนะคะต่อจากคลิปนู้น พี่ก็ได้ต่อเติมบ้านนะคะแล้วก็สร้างน้ำตรงนู้นแล้วด้วยนะคะ แต่ มันก็เกิดเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะที่พี่ไม่สามารถให้ทุกคนดูการต่อเติมบ้านของ แบบ เอ่มที่พี่ต่อเติมนะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็สระน้ำได้นะคะเพราะว่า คือเรื่องมันเป็นแบบ พี่กำลังถ่ายอยู่ดีๆใช่ไหมคะทุกคนแล้วจากนั้นอ่ะมันก็มีรายอ่ะเอ้ยไม่ใช่ มีคนโทรมาพี่ก็เลยกดรับใช่ไหม แล้วพอดีพี่ถ่ายอยู่ไงมันก็เลย ออกจากเกมแล้วพี่ก็ถ่ายไม่ได้นะคะทุกคน พี่ก็เลย แล้วมันก็เข้าเกมด้วยมันก็เข้าเกมไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่า พี่ออกจากเกมเนาะพี่ก็เลยต้องมาเข้าเกมใหม่นะคะแล้วก็สร้างบ้านใหม่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ดูการสร้างบ้านสระน้ำของอะไรของพี่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ามีคนโทรมาเนาะ พี่ก็เลยไม่สามารถถ่ายให้ทุกคนดูได้นะคะทุกคน คงไม่เป็นไรนะคะเอ่มสิ่งที่พี่สร้างไว้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะนี่กำแพงมันก็เป็นอย่างนี้เดียวโอ้โหสูงมาก นี่แล้วก็มีกระจกนะแล้วก็มีสระน้ำตรงนั้นส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะนี่ใส่กระจก แล้วห้องนี้มันก็เป็นห้องว่างอันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ต่อไปนะคะอันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นห้องนอนของเรานะคะ โอ้ยติด เดี๋ยวเราจะพาไปดู เอิมอันนี้นะคะพี่ก็ได้สร้างมันมานะคะพี่ก็ได้สร้างจักรยานขึ้นมานะคะประมาณนี้ นี่ นะคะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูอ่างอาบน้ำค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำที่พี่สร้างมานะคะนั่นเองเป็นไง อือ แล้วก็มีที่นั่งด้วย ต่อไปนะคะฝั่งนู้นมันก็จะเป็น แบบเอ่อปาร์ตี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำที่มีแบบไฟเทคเนาะแต่ว่ามันยังแบบไม่มืดไงมันก็เลยมองไม่เห็นนะคะมันก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะและ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอ่ม ปิ้งย่างเนาะปาร์ตี้กันนะคะส่วนนี้ก็เป็นของเล่น ที่มีชิ้นเดียวในโลก นะคะมันก็กระโดดสูงมากโอ้โห ก็นะคะก็จะประมาณนี้นะคะพี่ก็ต่อเติมแบบใส่ต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะที่พี่สร้างมานะคะทุกคนแล้วก็พี่ก็ได้สร้างชั้นสองเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยเนาะมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับห้องนั่งเล่นนะคะ พี่ก็ได้สร้างแบบนี่เป็นไงล่ะ นี่มันก็สามารถดูได้ด้วยแต่ขอถามหน่อยมันมีแค่นี้เหรอห้องเดียวเหรอถามหน่อย มีแค่นี้งั้นเหรอ ทุกคน What มีแค่นี้แล้วขึ้นมาทำแปะอะไรวะเนี่ย ไม่มีห้องอะไรเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอเนี่ยลงไปเอาเงินก่อนนะคะ อุ๊บ ก็ขออภัยนะคะที่พี่ไม่สามารถให้ทุกคนดูการ <laughs> ดูการตกแต่งของพี่ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามีคนโทรมาใครโทรมาก็ไม่รู้นะคะทุกคนเขาถามถึงแม่พี่นะคะแม่พี่เป็นคนขายบ้านนะคะก็เลยมีคนโทรตามเยอะแยะมากมายปุ๊กป้ายนะคะ นะคะก็เลยมีคนโทรมาเยอะหน่อยนะคะ พี่ก็เลยไม่ค่อยว่างกัน ที่จะมาถ่ายให้ทุกคนดูได้นะคะ แล้วพี่ก็คงจะต้อง รอให้แม่ว่างนะคะ ตอนนี้ชั้นสองก็เสร็จเรียบร้อยนะคะนี่เป็นห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องเล่นเกมเนาะเอาไว้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ นี่บ้านของเราก็ ยังไม่เสร็จนะคะ ยังเหลืออยู่ อึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะ ต่อไปนะคะที่เรายังเหลือคือตรงนั้น ในบ้านเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลือที่รถนะ ที่รถนะคะ โอ้โหมันใช้ตังค์แบบเยอะมากเลยนะคะทุกคน แบบใช้ตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นพัน พี่ก็ไม่มีตังค์ถึงขนาดนั้นหรอกนะคะทุกคน แล้วมันก็ต้องรอนะคะเพราะว่าพี่ตัดคลิปไม่เป็น ตัดคลิปไม่เป็นอะ เราก็ต้องรอนะคะเดี๋ยวจังหวะนี้นะคะพี่ก็จะให้ทุกคนดูบ้านของพี่ที่มันเสร็จแล้วนะคะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ จากครั้งที่แล้วที่พี่สร้างไม่เสร็จนะคะตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะเหลือแค่ ที่แบบ เอ่อที่จอดรถนะคะ ก็สงสัยน่าจะไม่มี อี พี สาม อี พี สี่ แล้วเนาะ เรามีแค่ อี พี สอง นะคะนี่บ้านเป็นไง สวยไหม สวยมากอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่พี่เสร็จ บ้านหลังแรกของพี่นะคะ ตอนนี้พี่ก็รอตังค์อยู่ ตังค์มันก็หาเงินไม่ได้นะคะ เพราะว่าธุรกิจตอนนี้โควิดมานะคะ ก็อยากให้ทุกคนรักษานะคะ ตอนนี้นะคะก็มีคนติดประมาณเป็นพันเลยค่ะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนล้างเจลเอาแอลกอฮอล์นะคะ อะไรวะโอโอ อยากให้ทุกคนล้างเจลแอลกอฮอล์ทุกวันนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ อย่าเข้าใกล้ใครนะคะ เว้นระยะห่างสองเมตรแค่นี้ก็พอค่ะ จะแบบจะได้ดูคลิปพี่ต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนติดตามพี่จนมาถึงครั้งได้นะคะ ก็แบบดีใจมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่มีคนดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะที่พี่ได้ถ่ายคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ นี่ก็คือช่องของพี่เองนะคะ ก็ตอนนี้พี่ชื่อช่องว่าทิตาพรทุมมาเกะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าถ้าเกิดทุกคนเห็นเอ่อ ชื่อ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  ชื่อ YouTube พี่นะคะ ก็บอกพี่มาด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้พี่จำไม่ได้ ก็ เดี๋ยวพี่จะมา Q เอ่ม อะไรนะ คิว แอนด์ เอ นะคะ ที่จะมาตอบคำถามทุกคนเอง ก็ใครที่สงสัยพี่นะคะ ก็ถามมาได้เลยเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะพี่จะ คิว แอนด์ เอ เนาะ แบบพี่จะตอบทุกคนเลยนะ ก็จะระหว่างนี้นะคะ พี่ก็จะมาไปดูบ้านของเพื่อนๆนะคะ ที่ อยู่ใกล้ๆบ้านพี่เนาะ โอ้ห้องเหมือนเราเลยบ้านของบ้านมันก็จะเหมือนกันทุกหลังเลยเนาะ ดูดิ เดี๋ยวให้ดูว่าบ้านบ้านได้แค่นี้เอง ก็นะคะเขาก็แบบกำลังสร้างอยู่เนาะ ยังไม่เสร็จ คนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเฮ้ยบ้านหลังนั้นใกล้เสร็จแล้วนี่นา เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปดูบ้านหลังนั้นก่อนนะคะ นี่บ้านหลังนี้ อืม อันนี้เสร็จแล้วยังเหลือ ประมาณอีกเยอะอือหือหือ อุ้ยเขาสร้างข้างบนด้วย ดูดิค่ะ เขาสร้างข้างบน อึบ ไปดีกว่า ก็นะคะบ้านของเขาก็จะมีประมาณสี่หลังนะคะ ก็พี่